สวัสดีครับมื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค
โอ้ยมันก็บ่ได้แล้ว
นะครับ กสิมา
2
ตาม
3 4มันก็บ่ไม่ใกล้เราลอตเตอรี่
ผล สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ
2ก็สิได้รุ่นกัน
งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565นะครับ ว่ามันสิออกตัวใดนะครับ ตอนนี้มันออก
มีแต่2 3 4เนี่ยบัดนี้
เขาล็อกเลข 3 แล้ว
สามตัว สามตัวหน้าครับกับสามตัวท้าย
3 ไปแล้ว
สามมาแห้ง
บ้านมีแต่2 3 4
ออกมือสามมือสามออกมือ
เลข 3แม่
ว่า
ห้องเด้อมื้อนี้
สาม
เฮ้ยนี่เราอันตราย
3
<laughs>
เลขสามตัว
เป็นตะเขาวะพ่อ
บ้านเลข3เข้าอีแม่รถที่มาบ่ล่ะนี่
สามเที่ยวสาม
แล้ว
มาคือเก่า
บ้าน2 3 4
เลข2ก็มาแล้วเห็นบ่
เขาไม่ได้ออกเมื่อเขาใส่ขึ้นเขา
เลขหน้าก็ 2
นี่ครับพระหัตถ์
เลขหน้าก็2คือเขาทวงไว้แล้ว2กับ3นั่นน่ะ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันอย่าเถียง
เขาที่ดึงเงินไปละตัวนึงน่ะนะ
ลอตเตอรี่มันก็บ่ใกล้แล้ว
กันนะ
เขาทวงไว้แล้ว2 กับ3น่ะ
มันออกจังซี่
อย่าเถียงกันออก 3-2ที่บ่กินเขาสองมือ
แม่นบ่ครับ <laughs> เออ
กินแตะเบียร์
กินมาม่าแทนบ่
กินแตะเนื้อ
ว่า
กินมาม่า
ปู ลมไส้ข้างมาอันถือบินแบบเพื่อนน้ำเพิ่น
ออก3-2รับประกันเลย
บ่
26ก็ออกไปแล้วเมื่อข้างหน้านั่นน่ะ
บ่ออกแค่ 3-2
เป็นหลักร้อยไปแล้ว
236 234เนาะ
ครับ
แม่นเป็นหลักร้อย
ป้าด
เลขนี่ออก2
ไปแล้ว
4ไอ้คือ
มันก็มา 834พุ่นน่ะ
รางวัลที่หนึ่งต้อง 32 แน่นอน
เฮ้ย เลข234 นี่มาแห้งเด้อ
นี่
ยังว่าเลขคือยังมีแต่ตัวเดียว
เลขท้ายเนาะครับสามตัว
ทวงไว้แล้ว2กับ3น่ะ
เลขท้ายสามตัวครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่สอง
ลวงแล้วครับลวงแล้ว
อืม
กันบ่มากันบ่ติด2ติด3อีก
ซื้อเลขบ่ติด3 บ่ได้เงินตัวซั่น
14 มันมีเลข 14ตัว
บ่ติด 2ติด3บ่ได้เงินเลยเลขท้าย
3ตัว
แมนความนั้น
พระหัตถ์แสนแตกอีกบ่งวดนี่
เนี่ยมันก็มีแต่
ทวงไว้แล้ว
ถือแท้ๆก็นี่นะ
3 ปาด
แตกแท้
3อยู่หลัก10เบิดล่ะ
แม่น
เอาเงียบ
เอ้ยอย่าว่า3กับ 2เด้อ
ว่ามา
6
6
9
691
อ้าว
เก้า
เอ
โอ้ยลอตเตอรี่บ่ไกลเลย
้ย
โอ้ย
691ครับผม
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
691ครับ
691 เลยเนาะ
นะขนาดสิออก3 4 3 2ได้ลุ้นนะ
ไม่ได้รุ่นเลย
คนได้ลุ้นลอตเตอรี่นะ
31ออก91ตัวนี้
อืม
เรื่องที่ผมเนี่ย234 เฮียน
โอ้ยลอตเตอรี่บ่ไกลเลยล่ะเลข
เรื่อง
ใช่
ท้ายล่ะ
ซื้อจะบาท
ไป
ไปแล้วซื้อ32
เอ้า
เอาบัตรนี้ครับผมมาเลย
เดี๋ยว
เลขท้ายสองตัวครับผม
เอาเลขท้าย 2 ตัว
บอกเลยออกมาโหลดเอมันถือเด้อ
หลักสี่นี่บ่นั่น
สาธุปู่ย่าเอ้ย
<laughs>
ไอ้ถือจังหวะนี้เด้
บ่เค ยถือจับหลักถือหลักสี่
อสาธุสาธุ
เลขท้ายสองตัวนี่
หลักที่เราหนึ่งเนาะ
8กับ 7 8กับ7 บ่มาเลยบ่มีเลย
วันนี้ก็ถือหลักสี่ หลักได้บ่นี่
8 กับ7 มันรางวัลที่
หลักหนึ่ง
บ่
1 พุ่น
หลักหนึ่งนี่มีแต่บอกสองมาสองเทียของอ่ะ
8 มาอยู่อันเลขหน้านี่ตัวนึงนี่
รางวัลที่1พุ่น
หลักที่หนึ่งและหลักที่สี่ครับผม
อันนี้มันต้องมี32เอา
8มาตัวเดียว
ผมมี
รุ่นเลยหลัก 3
หาบ่มาเลย
หลัก32รับประกันรอด
ไอ้แม่กับลูก
เออ
เนี่ย
มันเถียงกัน
3 แน่นอน
เยี่ยมนะ
แม่กับลูกมันเถียงกันบ้าน
เอาฟังมานี่
เดี๋ยวผมจะมาติดตามว่าพระหัตถ์กินเขาอีหลีวะ
หมุนลงมา
พวกกินเขาสองมือออก 32
เออ
โอ้
ก็เป็นว่าคุยมันประตูเนาะ
เอาแม่เล็กคุณได้ใส่อัน
แม่พวกมึงน่ะความ
สิกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
บัก3กับ 2 เนี่ยเอาแม่เหล็กใส่ไปเริ่มยังสิตกลงมา
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวกับมาม่า
ว่าลอตเตอรี่รถบ่ไกลล่ะ
เอาออกมาบัดนี้
ออกตัวต้นตัวเฮ็ดจังได๋ซื้อมาอาจจะซื้อให้มันถือมันบ่ถือว่า มันบ่ออกบ่ถือเอ้า
ลุ้นไปพร้อมกันครับ
ยังเนี่ย
เจ๊แดงเจ๊แดงเข้าเรื่อย
คุณ32โอ้ยรับกินรถ32กันน่ะ
รับกินเลย32 บาท
แม่ง
ตัว
ออกมาตรงตรง
50 ใบคุณเนาะ
ตรงตรงๆออกมาเลย
เอาออกมาออก32นั่นน่ะ
หลักหนึ่ง
ๆมาแน่บ่
32
ผู้ใดก็
16
จ้อละตอนนี้
16
32
16 18 15 17
ฮะ
17
07
07 07
โอ้โห07
ดับ
07เป็นตู้กอง
ตัดชิมเนาะ07ผมมีอยู่ไหม
เออ
ผมมีนั่นน่ะ15 16 17แล้วก็05 06 07
แม่นไอ้ตัด
ชิมแล้ว
อนุวาน
เราบอกซื้อได้07อยู่
โอ้ถึงว่า17 15มานี่
โอ้ย
โอ้ยกระบอก17ได้หลาย
ตัดชิมมีอยู่ได้05 06 07น่ะ
เออ
ซื้อ15 16 17 โอ้เสียดายครับผมเนาะ
แสน เลขเข้ามาเข้ามา
07ครับผม
ฮะ
07ตัดชิมห้า
ปู7ปู72
เข้าแล้วพ่อ
เอา
เลขวิ่งมันเขา
เลขวิ่งเข้าแล้วเมื่อวาน
71เลขวิ่ง
อืม
เลข
ไปว่าแม่งมีศูนย์เนี่ยผมไปว่ามีศูนย์เนี่ยชัดเจนอะ
พอใช้ยาเข้าเลยครับเลขวิ่งนะครับ
72 73คือพระเจ้า
คู่หมดว่ะมันทำว่ามั่นใจแต่ยังเขาอยู่
แม่นอยู่ครับเพิ่นว่าว่ามั่นใจแต่ว่าก็เข้ามาอยู่เนาะเลขวิ่ง
ปู 578ก็เข้าตัวนี้
7ตัวเดียวเพิ่นว่า7กับ1 7กับ1เนาะครับ
ว่ายังไทยอยู่
อืมครับเมื่อวานก็ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะครับโค้งสุดท้ายของพ่อชัยยามา
จะไทยว่ามั่นใจปานใด
ครับ
ร้านสิบ่มาน่าจนได้คือเก่า
เออครับมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับบัดนี้
ข้างบนอีก
ครับมันสิมาอีกว่าเนาะครับ
ออกแค่32เชื่อรถอ่ะ
น่าเชื่ออาจารย์รถ
ถ้าได้หมุนแล้วดิ
เงียบเงียบตื่นเต้นครับว่า
อืมสั้นอยู่
สามตัวด้วย
เพราะว่า32ก็คือ
0
0 6 1
9 0
9 0 5
0หายดี
โอ้ย
โอ้ย
905โอ้ยลอตเตอรี่บักแม่กันจับไว้ออกเลข
905
เอาใหญ่หน้า
คือของแม่ถือสามตัวเลยเห็นบ่เลขมาบ่อั่น
0
เรียกว่าศูนย์ว่า
ออก07ออก05ซื้อ04
อ๋องวดบางนึงบ่ออกจังซี่เนาะ
905
061อะไรแม่ออก905อยู่
งวดบางนึงบ่ออกตัวนี้เนาะงวดบางนึง
ว่ามันเลขกัน
985
แม่นบ่กันประตูบ่กัน50ครับผมบ่กัน
มันบ่มา
บ่กัน50
มันกันที่พวกกันนี่นะเบิ่งน้ำเขียว 05
กัน
ลอตเตอรี่บักแม่
ตัดถิ่มมาเลยเนาะ05 06 07ตัดถิ่มมาเลย
750
โอ้เสียดายครับผม
ว่าแม่นเก้า
ซื้อหลักหนึ่งครับผมเนาะ
โอ้ย
แค่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันครับผม
ป้าเลขบักแม่
เนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม
เลขบักแม่ 950
แค่นี้แหละครับนี่แหละครับรางวัลที่หนึ่งเนาะผู้ใดได้รางวัลนะครับ ดีใจน้ำนะครับเด้อ